สวัสดีครับเด็กๆ อีกคลิปหนึ่งนะครับเด็กๆกิจกรรมสร้างสรรค์อันนี้นะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีกระดาษเปล่านะครับ สีขาวกระดาษ A4 นะครับ แล้วก็สี เขียววันนี้นะครับครูบาสจะพาเด็กๆทำ กบ แบบง่ายๆ แบบที่เด็กๆสามารถทำได้นะครับ กบแบบง่ายๆนะครับ มีแค่กระดาษ A4 มีสีเขียวจะเป็นสีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะครับ แล้วก็ปากกาสีดำหรือสีดำก็ได้นะ ไปดูกันเลย มีทั้งหมดแค่ 5 ขั้นตอนเองนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ใช้สีเขียวนะครับ ระบายเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ครูบาใช้สีเทียนนะ แล้วก็ระบายในกระดาษสีขาวนะครับ เป็นวงกลมขั้นที่ 1 ไม่ต้องเล็กมากนะครับ เด็กๆ ให้เด็กๆวาดใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ วาดให้ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าเล็กๆเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยสวยนะ ขั้นที่ 2 เติมตาลงไป เติมตาลงไปนะครับ เติมตาลงไปเลย สองตา 2 จุดแบบนี้ ขั้นที่ 3เติมพื้นให้หน่อย เติมพื้นให้นิดหน่อย เติมพื้นให้นิดหน่อยนะครับ ขั้นที่ 4 เติมขา เติมขา เติมขาสองข้างเลย เติมขาสองข้างนะครับ แบบนี้นะครับ ไปข้างๆ และขั้นสุดท้าย ใช้ปากกาสีดำหรือสีดำนะครับ เติมตา เติมปาก แล้วก็เติมขาหน้าสองขาให้เจ้ากบน้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนหรือยัง กบน้อยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้เด็กๆลองวาดแล้วก็ลองทำดูนะครับ จะได้ ใช้เวลาว่างในการทำผลงานนะครับ ไม่กวนคุณพ่อคุณแม่นะ แล้วก็วาดหลายๆตัวเลยก็ได้นะ ให้เด็กๆวาดใส่กระดาษมาหลายๆตัวเลยแบบนี้ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลาง ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลาง หรือว่าจะลองเปลี่ยนสีดูก็ได้นะครับ และถ่ายรูปส่งมาให้ครูบาสดูด้วยนะ เก่งมากเลย ให้เด็กๆนะครับ ตั้งใจทำนะ แล้วก็ผลงานจะได้ออกมาสวยๆนะ ลองทำดูนะครับ บ๊ายบาย